ครับ
ไปเลยค่ะ โอเคค่ะซี-นุนิววันนี้มาร่วมงานจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
โอ้โฮงานใหญ่มากๆเลยครับเรียกได้ว่าต้องขอบคุณก่อนอื่นต้องขอบคุณทางเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนครับที่เชิญผมกับเฮียมางานนี้ครับ
ครับ ใช่ วันนี้เรามาให้กำลังใจหนูครับเพราะว่าหนูมีร้องเพลง
วันนี้ได้มาร้องเพลงกับวงออร์เคสตราซึ่งก็โอ้โฮวงใหญ่ด้วยครับแล้วพี่ๆเล่นกันเพราะมากผมก็ทำเต็มที่เลยครับ
อ่าฮะแต่ว่าก็คืออากาศร้อนใช่ไหมคะเราเลยก็ต้องมีแบบส่ง พัดอะไรอย่าง
อ๋อก็นิดหน่อยครับ <chuckles>
แต่พัดสวยมาก
เรามีหนูมีพัดไงกลัวเฮียร้อนหนูก็เลยแบบ
กลัวเฮียร้อนหนูเลยลงมาให้พัดเฮียเลย
อา เฮียเอาไปพัด
แต่จะบอกว่าตอนเฮียพัดอะลมไม่เข้าเลยทะลุหมดเลยมันเป็นรูอะหนู
อันนี้ก็ถือเป็น ประสบการณ์ของนิวใช่ไหมคะที่มาร้องเพลงจีนเนาะที่
ครับใช่ครับโอ้โฮก็จริงๆผมเคยร้องกับวงออร์เคสตราแล้ว ประมาณครั้งสองครั้งครับแต่ว่าครั้งนั้นเป็นแบบสเกลที่เล็กลงมาหน่อยครับแต่ว่าครั้งนี้วงใหญ่กว่าเดิมครับแล้วก็ร้องที่กลางแจ้งครั้งแรกด้วยครับก็ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับแล้วที่สำคัญแฟนๆมารอกันเยอะเลยครับ
พี่ซีเป็นไงบ้างคะวันนี้ พร้อมแค่ไหน
ครับผมก็ว่าเป็นรู้สึกสบายฮะวันนี้มาให้กำลังใจหนูแล้วนั่งหน้างานใช่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่า เคยร้องเพลงนี้ด้วยแล้วเราก็อินเพลงนี้ด้วยแล้วก็หนูก็ร้องเพลงเพอด้วยครับผมใช่
แต่เราแบบว่าเข้าใจความหมายใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับความหมายของเพลงนี้
ความหมายของเพลงนี้เหรอครับ
อ่า
จริงๆก็ อาจจะไม่ได้เข้าใจมากขนาดนั้นครับแต่ว่าจริงๆผมชอบหยิบเพลงนี้มาร้องเพราะว่าเคยร้องกับเฮียด้วยครับแล้วก็ชอบเพลงนี้อยู่แล้วด้วยครับก็เลยอยากจะเอามาร้องให้แฟนๆฟังอีกสักครั้งหนึ่งครับ
แต่ฟังแล้วมันเศร้ามากเลยเนาะหนูเพลงเมโลดี้ถ้าเศร้าปุ๊บผมเศร้าหมดเลยฮะ
หนูอุตส่าห์ยิ้มแล้วนะอุตส่าห์ยิ้มแล้วนะตอนร้องอะ
แต่เพราะ ไม่ดนตรีมันเศร้าไงยิ่งออร์เคสตราแล้วมันแบบ เศร้าแต่
มองหน้าหนูก็ได้หนูยิ้มอยู่จะได้ไม่เศร้า
หน้าหนูแพงมากครับมีเพชรหลายเม็ดมากตอนนี้
<chuckles> เป็นมังกรไงครับ
เป็นมังกรคอนเซ็ปต์มังกร
ฝากงานวันนี้ของเซ็นทรัลเวิลด์หน่อยค่ะ
ครับผมก็ขอฝากงาน Central World The Great Chinese New Year 2024 ด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาช้อปปิ้งกันที่นี่ครับเพราะว่าเทศกาลตรุษจีนก็ใกล้เข้ามาแล้วครับอยากชวนทุกคนมาจับจ่ายกินแล้วก็ไหว้กันที่ Central World เลยครับ
ใช่ ครบจบที่เดียวเลยนะครับผมที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ไหนๆตรุษจีนเนาะแอบถามคือเหมือนเพราะว่าที่ในเว็บไบโอเนาะ หัวเพลงซี-นุนิวเป็นที่คนพูดถึง
คนพูดถึง
คนไทยที่คนพูดถึงมากที่สุดในปี 2023
จริงเหรอ
เป็นยังไงบ้าง
เวยโบ
รอครับ
จริงเหรอฮะ
ค่ะ
<chuckles>
จริงเหรอฮะ
เป็นคนไทยใช่เป็นคนไทย
ครับก็โอ้โหก็ต้องรู้สึกดีอยู่แล้วครับผมเพราะว่าที่แฟนๆยังอยู่กับพวกเราเนาะแล้วก็เป็นแบบว่าแฟนๆแบบว่า
อ๋ออุ๊ย
Chinese ซึ่งมีความแบบสำคัญพวกเรามากเพราะว่าแฟนๆชาวจีนเนี่ยแบบว่า support แบบหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์หรือว่าการโหวตรางวัลต่างๆหรือว่าของขวัญต่างๆหรือว่าซุ้มเงินอะไรเงี้ยทุกอย่างเลยครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ยัง
อืม
support เราสองคนครับผม
ใช่ครับขอบคุณเหมือนกันครับถึงแม้ว่า
อืม
เราอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยสักเท่าไรครับทั้งแฟนๆชาวไทยด้วยแฟนๆชาวจีนด้วยแล้วก็ Inter fans ทุกทุกประเทศเลยครับแต่ว่าเราคิดถึงพวกคุณเสมอเลย
เร็วๆนี้อาจจะได้มีไปเมืองจีนนะครับเรามา
อ๋อเร็วนี้อาจจะได้ไปก็ได้ครับ
ลุ้นกันว่าจะมีไปเมืองไหน
นี่ประกาศได้หรือว่า spoil อยู่
อันนี้จะตั้งใจ spoil นิดหนึ่งครับ
ตั้งใจ spoil
อาจจะได้ไปครับเร็วๆนี้หรือเปล่า
ใช่
เป็นงานประเภทไหนคะที่จะได้ไป
อ๋ออันนี้ spoil เยอะไปนิดหนึ่ง <laughs>
<laughs>
spoil ได้ทั้งปี อ่ะไหนถ้างั้นก็ไว้พรจีนหน่อยดีกว่า
อวยพรตรุษจีนนะครับผมก็ในเทศกาลตรุษจีนก็ขอให้ทุกคนนะครับผมปีใหม่จีนนี้มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็เฮงเฮงร่ำรวยเงินทองนะครับผมแล้วก็มีความสุขมากๆตลอดทั้งปีเลยครับ
เช่นกันครับก็เทศกาลตรุษจีนมันใครๆหลายคนอาจจะมีเดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวด้วยยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ใช้เวลาชีวิตกับครอบครัวแบบ
อืม
happy ๆในทุกๆวันเลยครับซินเจิ้ง如意新年发财ครับ
อ่างเปาโตโตกา
อะไรค่ะมีให้อ่างเปากันและกันไหมคะ
ใช่ปะ ปกติคนทำงานเราต้องให้ใช่ไหมฮะแต่เราทำงานกันทั้งคู่ก็ให้กันทั้งคู่แล้วกันหนู
อ้าว ก็เหมือนแลกกัน
แลกกัน
แต่ว่าเฮียสามารถให้มากกว่าได้
ได้เอาเป็นเช็คแล้วกัน
โอ้โฮ
18หลัก
นิวเขียนเลขเองเลยเหรอ
รวยแล้วครับงานนี้
ทุกคนครับจะบอกว่าหนูรวยกว่าเฮียครับเพราะหนูไม่ค่อยใช้เงินเก็บตังค์ซื้อบ้านฮะตอนนี้
<chuckles>
ใช่
ไหนๆเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวเราได้ไปจีนเนาะเฮียอยากรู้ว่าแบบ fashion week ปีนี้แบบที่จีนเอ้ยที่จีนปีนี้จะได้ไป fashion week
ที่จีนนะครับผม
แบบ fashion week อะค่ะ
fashion week ก็ใน ปลายปีก็มีคุยครับผมแต่ในช่วงต้นปีไม่ได้ไปครับผมครับผมก็เตรียมอยู่ว่าจะได้ไปหรือ จะได้ไปไหมก็ฝากพี่ๆด้วยเพราะว่าตื่นเต้นเหมือนกันครับผมก็อยู่ในช่วงที่คุยกันอยู่
อืม
แสดงว่ามีลุ้น
มีลุ้นขอให้ได้ครับ
คนที่อยู่หน้าคนข้างๆ
ครับ
หนูอยากไปไหม
หนูก็อยาก ครับ
อ่ะงั้นฝากผลงานนิดนึงค่ะ Survivor เป็นไงบ้างถึงไหนแล้ว update หน่อย
โอ้โฮ
Zomvivor
Zomvivor ก็โอ้โฮถ่ายกันไปหลายคิวมากๆแล้วครับแล้วก็แต่ละคิวคือจัดเต็มมากๆอย่างของผมก็มีโอกาสได้เข้ากับพี่ๆนักแสดง นอกค่ายแล้วก็พี่ป๊อกกับพี่เวียร์แล้วด้วยครับเข้าซีนด้วยกันเรียบร้อย
อืม
การเข้าซีนกันครั้งนี้ทำให้รู้ว่านักแสดงในตำนานเขาโอ้โฮเก่งเก่งเก่งยังไงเก่งขนาดไหน
จริง เอ่อ
พี่ๆเขาเก่งมากๆเลยครับตอนที่เล่นซีนด้วยกันพี่ป๊อกกับพี่เวียร์ส่งอารมณ์ดีมากๆเลยครับใช่แบบปลื้มแล้วก็ประทับใจมากๆแต่ว่าการถ่าย Zomvivor นี่ก็ถ่ายละเอียดมากๆเลยครับใช่ถ่ายยากมากๆเลย
ครับผม ใช่แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าซีนกับพี่ป๊อกครับผมก็รู้สึกแบบประทับใจมากอยากได้พี่ป๊อกเป็นแม่คน <laughs> น่ารักครับผมแล้วก็พี่เวียก็เราก็บอกว่ามีอะไรปรึกษาได้ครับผมแล้วก็มีนักแสดงแบบหลายท่านเลยเจนิสหรือว่าคนอื่นที่แบบว่ามากฝีมือนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นตำนานเรื่องหนึ่งในเมืองไทยนะครับเพราะรู้สึกว่าเป็นการถ่ายทำที่ยากแล้วรู้สึกทีมงานแบบว่าไม่ถูกใจซีนไหนก็ reshoot อะไรเงี้ยครับผมเพื่อให้แบบมีความสมจริงมากที่สุดส่วนใน part ของซอมบี้เรารู้สึกว่า มันน่ากลัวนะเราเห็นภาพนั้นแล้วแต่
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนดูอยากให้ทุกคนดูผลงานของทาง
อืม
production ด้วยครับผมเพราะว่าทุกคนก็แบบจัดเต็มมากมีทั้งแบบคิว night ด้วยคิวแบบว่าตอนเช้าด้วยซึ่งบอกเลยก็ตอนนี้หลายคิวแล้วหนูเกิน 10 คิวไปแล้วครับ
ใช่ครับ เกิน10แล้วครับ
แต่ว่าเรายังไม่รู้แผนใช่ไหมว่าจะแบบช่วงไหนจะได้แบบ
ผมว่าน่าจะถ่าย ก่อนครึ่งปีน่าจะจบแล้วครับผมใช่ครับ
อืม ใช่
น่าจะครับผม
แล้วเพลงของนิวค่ะกับปอคิมปล่อยเมื่อไหร่เอ่ย
อ๋อเพลงของกับพี่พอลคิมเหร
ถ่ายแล้ว
<laughs> อืม
อครับก็ จริงๆก็อีกไม่นานแล้วครับอีกไม่นานเกินรอจริงๆครับไม่นานที่ไม่นานแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใกล้มากขนาดนั้นครับ
ไม่นานที่ไม่นาน พรุ่งนี้
ไม่ใช่พรุ่งนี้ <chuckles>
แล้วก็เร็วไป
ก็อย่างล่าสุดก็เพิ่งถ่ายนิตยสารMarie Claire ของทางเกาหลีไปครับถ่ายกับพี่พอลคิมเลยก็เห็นว่าแฟนๆก็ชอบกันเยอะแยะเลยครับก็ดีใจที่ได้มีโอกาสไปขึ้นนิตยสารที่เกาหลีครับส่วนเรื่องเพลงก็
อืม
อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยครับเร็วๆนี้แล้วก็ตอนนี้ อาจจะด้วยการที่เหมือนทางฝั่งเราก็ต้อง ร่วมกัน approve กับทางฝั่งเกาหลีเหมือนกันครับเรื่องการโปรโมตครับเพราะว่า ทางเกาหลีก็เหมือนเขาจะจัดแจงให้ครับว่าจะโปรโมตยังไงยังไงบ้างใช่ก็ต้องรอฝั่งนู้นเขา approve ด้วยครับ
แต่หนูนิวแบบเปลี่ยนลุคเลยนะ
โอ๊ย
นิตยสารคือหล่อเลย
นิตยสารดีมากเลยครับ
ช่วงนี้ชอบชมหนูหล่อไง ช่วงนี้หล่อวันนี้เปิดหน้าผากด้วย
วันนี้ก็เปิดหน้าผากมาครับ <coughs>
แล้วนิวการทำงานกับปอคิมครั้งนี้มันแบบ challenge ตัวเองยังไงบ้าง
อ้ำ ครับ challenge ตัวเอง
ทำงานกับพี่พอลคิมเหรอครับ
ใช่มัน challenge นิวยังไง
โอ้ challenge ตัวเองยังไงก็เป็นการออกเพลงร่วมกับศิลปินต่างชาติครั้งแรกของผมเลยครับซึ่งพี่พอลคิมเขาเป็นเจ้าพ่อ OST ของเพลง
ใช่
OST เกาหลีอยู่แล้วครับซึ่ง เรา ผมเหมือนเด็ก <chuckles> เหมือนเด็กน้อยที่
เล็กน้อย
กำลังอยากเป็นศิลปินครับกำลังโบยบินอยู่เราก็บินไปหาเขาเลยครับบินไปหาเขาถึงที่เลย
<laughs>
ใช่แล้วก็ร่วมงานกัน
อ่า
ก็ตอนแรกก็กลัวครับกังวลมากๆเลยว่ามันจะต้องยากแน่ๆเลยเพราะว่าพี่เขาร้องเพราะมากๆเรากลัวผมแบบ ผมกลัวตัวเองจะร้อง แล้วทำให้เขา drop ลงมาครับ
เราก็หนึ่งในตองอูเหมือนกัน เราก็ตัวเป็น โอซีเหมือนกัน
โอ๊ยก็ไม่ขนาดนั้นครับ
หนูก็ OST เยอะเหมือนกันนะ
ก็ไม่
บอกเลยว่า MV ดีมากแล้วก็เพลงเพราะมากครับผม
ได้ดูก่อนคนอื่นอีกแล้วว่า
ยังไม่ได้ดู MV แต่ รับรู้มาครับผมว่าเป็นแบบไหนหลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นครับผม
โอ้แต่สวย ใช่ครับอยากให้ทุกคนรอดูมากๆเลยครับเพราะว่าถ่าย MV ที่เกาหลีด้วยแล้วก็
ใช่
ร้องเป็นเกาหลีด้วยครับใช่
เดือนแห่งความรักเนอะเคลียร์คิวมาดีไปถึงไหน
คุยแล้วครับผมเพิ่งคุยเมื่อวานนะครับผมก็เดี๋ยวหาคิวดูครับผมว่าจะไปตอนไหน ซึ่งเถียงกับหนูตอนในไลน์หนูบอกว่า หนูเดี๋ยวเฮียเลี้ยงเองหนูบอกไม่ต้องหนูจะเลี้ยง
อ๋อมัลดีฟส์เหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าใครจะเลี้ยงแต่ว่า
เออหนูอยากเลี้ยง ใช่
หาคิวไปอยู่ครับอยากไปแล้ว
ครับผม
ใครเลี้ยงไม่เท่าไหร่แต่ว่า ใครเลี้ยงไม่เท่าไหร่แต่ว่าของขวัญก็ต้องมีด้วยใช่ไหม
ของขวัญ อื
ของขวัญเทศกาลอะไรอะครับ
ม ตรุษจีนนะฮะ
<chuckles> มีทุกเทศกาลเลย
เดือนแห่งความรัก
ของขวัญ ซูเปอร์ซันแล้วกัน เราเล่นเราเล่นเราเล่น
หนูมีแล้วหนูมีแทบจะครบทุกคอลเลกชันแล้วเนี่ย <chuckles>
เพิ่งออกมาสองแต่ให้ไปแล้ว
ของขวัญก็ ขอเก็บไปคิดก่อนนะครับ
<laughs> ขอเก็บไปคิด
ถ้าบอกทุกคนตอนนี้ก็จะไม่เซอร์ไพรส์แต่ว่าอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้
ถ้าไม่มีก็ ไม่เป็นไร
ไม่มีไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเหมือนกันไม่เป็นไรเหมือนกัน
ให้ใจก็พอแล้ว
ใช่ให้ความรักดีๆก็พอแล้ว
ใช่ไม่ได้ต้องการของขวัญขนาดนั้นครับ
ใช่
แอบส่องจะแอบส่องนะแต่เรามีคอนเสิร์ต GMM Thailand 2ที่เจแปน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมก็ดีใจที่ได้เจอแบบทุกคนร่วมกันด้วยแล้วก็เป็นการไปต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดจัดคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายที่สุดที่ญี่ปุ่นครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีการแสดงโชว์อะไรบ้างก็มีการเปลี่ยนแปลงเพลงด้วยนะมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงครับผม
ใช่ครับก็คิดว่าน่าจะเป็นทริปที่ วุ่นวายพอสมควรเลยครับแต่เป็นวุ่นวายที่แบบว่าวุ่นวายที่เรา
จริงแค่คิดก็วุ่นวายแล้ว
happy นะมีความสุขเพราะว่าได้ไปกันทั้งค่ายเลยครับเพิ่งเคยไป่กันเยอะขนาดนี้เป็นทริปนี้ทริปแรกเลยครับ
happy เออ ใช ไม่รู้ว่าจะเกิด อะไรบ้างเลยนะหนูเพราะว่า
ใช่ครับแต่น่าจะสนุก
ใช่เพราะว่าเรามีโชว์แล้วก็อาจจะมีไปพักผ่อนด้วยก็ดูกัน
ใช่ครับ
อีกนิดนึงละกันข้ามฟ้าข้ามฟ้า
ข้ามฟ้าครับผม
อ๋อข้ามฟ้า
ถึงไหนแล้วจ๊ะ
ตอนนี้ข้ามฟ้าก็อยู่ในช่วงปรับบทให้แน่นครับกำลังปรับบทให้แน่นมากๆเลยส่วนตอนนี้เราก็มีการเรียนบ้างประปรายครับจริงๆก็เพราะว่าอาจจะด้วยช่วงนี้เราโฟกัสหลายอย่างมากๆเลยครับเดี๋ยวจะมี Zomvivor อีกแล้วก็จะมี project ลับของผมอีกเรื่องเพลงด้วยต่างๆครับก็ตอนนี้ก็แบ่งเวลาค่อนข้างยากพอสมควรเลยครับแต่ว่า
โปรเจกต์ลับ
จริงๆอยากจะทำข้ามฟ้าให้ดีอยู่แล้วครับใช่มีเวลาเรียนเมื่อไหร่เราไปเรียนแน่นอนครับ
ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่แบบมากๆครับผมก็เดี๋ยว รับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าได้ปรับบทพี่ชลันให้มากขึ้นด้วยครับผมอย่างที่ทุกคนแบบ feedback มาครับผมก็สามารถมา feedback กันได้ครับผมใช่
ใช่ครับอยากให้ทุกคนรอดูมากๆเลยเพราะว่า เป็นอีกโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่มากๆยักษ์ใหญ่มากๆอีกโปรเจกต์หนึ่งของหนูกับเฮียเลยครับ
ยักษ์ใหญ่ ครับ
จะตั้งใจทำให้เต็มที่เลยครับอยากให้ทุกคนรออยู่นะ
อันนี้ขออนุญาตเนาะมีเหมือนคนเป็นห่วงแหละเขาบอกว่าเหมือนช่วงนี้แบบดาราหลายคนเจอแบบซาแซงเยอะอะไรเงี้ยเราสองคนเจอเหตุการณ์อะไรยังไงเรื่องนี้บ้างไหม
ครับ อ่า
เกี่ยวกับซาแซงเหรอครับจริงๆคิดว่า
ซาแซงนะฮะ
ศิลปินทุกคนมีอยู่แล้วแหละครับซาแซงส่วนผมกับเฮียมีไหมก็มีครับใช่อย่างตอนที่ไปต่างประเทศก็มีครับ ปกติก็จะเจอ ทุกครั้งไหมก็ทุกครั้งนะครับทุกครั้งเลยเนาะ
เหมือนเป็นเรื่องบังเอิญ
บังเอิญที่ไม่บังเอิญเท่าไรครับ
เออที่บังเอิญจริงๆบังเอิญที่จริงเราไม่ได้ปิดกั้นฮะถ้าเป็นเรื่องบังเอิญเจอเราอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนแบบว่าเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเออรู้บางทีรู้ flight บินเราได้ไงรู้ว่าเรานั่งตรงนี้ได้ไงแบบเขามานั่งข้างหน้าข้างหลังบางทีมีครั้งหนึ่งที่ผมจำได้เลยแบบว่าพี่แอร์โฮสเตสบอกว่ามาทักเลยบอกว่ามีคนแอบถ่ายคลิปอยู่แบบว่าใช้พูดยังไงแล้วจัดการยังไงอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ส่วนตัวเราก็แบบอยากได้พื้นที่ส่วนตัวอยู่แล้วซึ่งเชื่อว่าศิลปินทุกคนหรือว่าดาราทุกคน อยากได้ในพื้นที่ส่วนตัวครับผมก็อยากให้เคารพในการมีพื้นที่ของเราซึ่งมันอาจจะดูแบบเล็กน้อยแต่มันเป็นความสุขเล็กน้อยของเราเหมือนกันที่ได้แบบมีความแบบพื้นที่ของเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับผมก็มีเหมือนกันครับอย่างตอนที่อยู่บนเครื่องบินก็เจอเหมือนกันครับแบบตอนนั้นมืดปิดไฟแล้วนอนอยู่แล้วก็เหมือนแบบแง้มตาขึ้นมาดูเหมือนเขาแบบยืนถ่ายอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยครับก็ตกใจ
ร้อนอยู่นะ
ตกใจมากเลยแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงครับใช่พอ
<laughs> อ่า ใช่
ลืมตาขึ้นมาเขาก็รีบไปครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องจัดการยังไงเหมือนกันครับแต่ว่าทางค่ายก็มีการ คือทางค่ายก็รับทราบแล้วครับแล้วก็มีการตั้งกฎอะไรต่างๆขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับแต่ว่าก็อยากจะให้แฟนๆแบบช่วยอยากให้แฟนๆตระหนักถึงตรงนี้ด้วยครับเพราะว่า
ใช่
บางที เราก็อยากได้เวลาส่วนตัวบ้างเหมือนกันครับอาจจะเป็นความสุขเล็กๆในแบบการเดินทางแต่ละครั้งครับใช่
ขอพื้นที่เล็กๆที่ยังเป็นเด็กอยู่ได้ไหม
ได้ไหมครับ
ไม่เด็กแล้ว
คุยกับเขาโดยที่เราไม่รู้ไหมว่าเขาว่าเป็นซาแซงเราอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นการ
อืม
เขาไปโดยที่เราไม่รู้
เข้าใจนะเข้าใจจริงๆบางทีเราก็ไม่รู้จริงๆครับผมอะมันเป็นบางครั้งบางคราวอะไรเงี้ยครับผมซึ่ง
เราก็อยากจะใจดีกับแฟน
ใช่ๆๆบางทีเราก็รู้สึกว่า
อยากฟัง
ในเวลาที่เราเลิกงานหรือในเวลาที่เราแบบว่า ไม่ได้นัดหรืออะไรเงี้ยมาเจอหรืออะไรเงี้ยก็ มันบังเอิญอะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็อยู่ที่แต่ละคนที่ตระหนักอะไรเงี้ยครับผมจริงๆเราก็นั่นแหละเนาะหนูเนาะเราก็ไม่ได้อะไรแต่ก็ต้องการพื้นที่
อยากให้ทุกคนมาเจอเราตามเวลางานมากกว่าครับเพราะว่าตามเวลางานเราก็
ใช่
เต็มที่กับทุกคนอยู่แล้วเราก็ happy กับทุกคนมากๆอยู่แล้วครับใช่อยากจะขอพื้นที่ส่วนตัวนิดหนึ่งแล้วกันครับ ใช่
เห็นมีแบบดราม่าค่ายที่ทิ้งเราอะไรอย่างเงี้ยเรา
ฮะ
รู้สึกยังไงบ้าง
เบา
อ๋อ
เสียงเบาด้วย <laughs>
เกี่ยวกับแฮชแท็กใช่ไหมครับ ก็จริงๆเห็นแล้วครับแฮชแท็กก็เข้าใจแฟนๆมากเลยครับว่าแฟนๆเป็นห่วงหนูกับเฮียครับว่า
อืมอืมอืม
ค่ายอาจจะ treat เราได้ไม่ดียังไงครับแต่ส่วนตัวผมกับเฮียรู้สึกว่าค่ายก็ treat เราดีนะใช่ครับเพราะว่าผมก็เติบโตขึ้นมาจากบ้านดูมันดินี้ด้วยครับใช่แต่ว่า
ครับ
จริงๆเหมือนก็มีเห็นข้อความในX เหมือนกันครับว่าแฟนๆก็มีพูด บางข้อความเราเห็นแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไรเพราะอาจจะใช้คำพูด ไม่น่ารักมากเท่าไรครับอ่านแล้วอาจจะสูญเสียกำลังใจนิดหน่อยครับใช่ก็มีทั้งแฟนๆที่เข้าใจแล้วก็แฟนๆที่อาจจะยังไม่ได้เข้าใจ
อืม
ยังไม่เข้าใจเงื่อนไขหรือว่า
รักเรามาก
ใช่ครับอาจจะไม่เข้าใจเงื่อนไขหรือว่าข้อกำหนดบางอย่างของงานอย่างเงี้ยครับก็ใช่แต่ว่าไม่อยากให้แฟนๆคิดว่าไม่อยากให้แฟนๆน้อยใจว่าเรามาปกป้องค่ายนะครับที่
อืม <chuckles>
ผมอธิบายเพราะว่าอยากจะให้แฟนๆเข้าใจตรงกันใช่อย่าง
ใช่ใช่
เหมือนเห็นเรื่องการรับงานด้วยครับของค่ายก็เหมือนเวลาที่เรารับงานหรือทำงานอย่างเงี้ยครับจริงๆค่ายดูมันดิค่อนข้างให้อิสระกับหนูกับเฮียมากๆเลยเขาจะถามเราตลอดเลยครับว่างานนี้อยากทำไหมงานนี้อยากทำไหม ใช่แล้วก็อย่าง
ใช่ครับ
plan ของปีนี้ก็มีการ plan มาเรียบร้อยแล้วทั้งปีครับก็มีการนั่งคุยกันจริงจังเลยเพราะว่ามีหลายโอกาสมากๆที่ ต้องตัดสินใจร่วมกันครับใช่แล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่อง อะไรนะเหมือนเห็นอยู่นิดหน่อยครับอ๋อเรื่องบอกว่า ค่ายไม่ส่งหนูกับเฮียไปเรียนเลย
<chuckles>
อันนี้เห็นแล้วก็จริงๆหนูกับเฮียเรียนนะเรียนค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับอยากบอกทุกคนว่าเราเรียนอยู่นะครับแต่ว่า
มีเรียนครับมีเรียนมีเรียนบางทีเราไม่ได้ลงฮะ
เราก็ไม่ได้ลงแบบ activity ว่าเราทำอะไรบ้างในแต่ละวันทุกครั้งครับใช่นานๆทีจะลงผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ค่อนข้างติด
ใช่
social ด้วยนานๆทีก็จะเข้ามาลงอย่างเงี้ยครับใช่ก็ ไม่อยากให้แฟนๆน้อยใจนะว่าปกป้องค่ายครับอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันยังไงก็อยากให้แต่ว่าก็ต้องขอบคุณเจตนาดีๆของทุกคนครับที่ เป็นห่วงหนูกับเฮียก็อยากให้ทุกคนเชื่อใจหนูกับเฮียครับเพราะว่าเราก็เชื่อใจทุกคนเหมือนกันว่าทุกคนแบบ
ครับ
รักแล้วก็ support เราแน่ๆครับแล้วก็รักทุกคนมากๆเลย
แล้วหลัง
หนูพูดไปหมดแล้ว <laughs>
อ้าว
หลังจากนี้ค่ายอาจจะโชว์
ฮะ
process การทำงานมากขึ้นไหมให้แฟนคลับเขาได้รับรู้ว่าเออเราการทำงานมันเป็นยังไงเขาจะได้เข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็อย่างที่หนูบอกเลยครับผมก็มีความคิดเห็นเหมือนกันครับผมอย่างที่บอกว่า เราเห็นหลายคอมเมนต์มากแต่อย่างที่บอกอยากให้คอมเมนต์กันแบบว่าน่ารักน่ารักเวลาที่เราอ่าน feedback แล้วเรารู้สึกว่า มันต้องเป็นคำที่เรารู้สึกอ่านแล้วเราอยากแบบว่า อยาก